บุญหลาย เป็นยังแม่เป็นสัตว์ละบ่ มีขนแล้ว แข็งแรงแล้ว คลอดกับกำหนดเจ็ดเดือน คลอดออกมาบ่มีขนนะ เป็นหนัง หนังขึ้นแล้ว ทุกคนบุญหลายรอดแล้วนะ วัวน้อยคลอดกับกำหนด ขนขึ้นแล้วเห็นไหมทุกคน หัวข้ามไปไม่ได้มีราวผ้า โช มีขี่กระตือกออกมาวะเต
ค่ะได้ยินแม่บอกว่าจั่งซั้น
อืม
กินอิหยัง ขี้ว่าอร่อย
ฮะเปโด บุญหลาย ฝุ่นหวงหวงหวง มีพ่อฝูงมาคุม ฝุ่น สุดยอดเลย แล้วคือเป็นหนางยากๆแถมมือนี่ สุดยอดเลย บุญหลายรอดแล้ว ตัวมีอีกต่างหากเป็นไง
ค่ะ
ตั้งตาเลยนะ
ค่ะ
คิดว่าสิบ่รอดเลยนะ
แม่ค่ะ
อืมรอดสิขอให้มันมีชีวิตจังใดก็ต้องซอยให้มันรอดให้ได้ ฝนอ่ะบ่ได้ขี่หายเด้บุญหลาย สุดยอดเลยทุกคนวัวน้อยคลอดกับกำหนด เจ็ดเดือนคลอดออกมาแล้วไม่มีขนมีแต่หนังเหมือนช้างน้อยเลย เออเหมือนช้างน้อยเลย ทุกวันนี้ยังต้องป้อนนมใช่ไหมน้อง ต้องป้อนนม
บ่ค่อยกินค่ะ มันบ่ค่อยกินมันเอาลิ้นดันแม่ว่า กินแต่นมมันเหี่ยวแม่มัน
โอ้ จับกอกปากเลย อืม สุดยอด รอดชีวิตแล้ว